การลดการตึงผิวด้วยน้ำยาล้างจานแทนสารจับใบใช้ การลดการตึงผิวด้วยสารจับใบอย่างน้ำยาล้างจานนะครับและเคลือบใบพืชได้ดีมาก สวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องวิถีไทย p.channel นะครับในวันนี้ผมจะมาไขปัญหาเรื่องสารจับใบ มี เอฟ ซี หลายท่านถามกันมาเลยนะครับว่าการใช้น้ำยาล้างจานใช้แทนสารจับใบได้หรือเปล่าใช้ได้แน่นอนเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับผมจะมาใช้น้ำยาล้างจานแทนสารจับใบให้ทุกท่านได้ดูนะครับและผมได้ใช้น้ำยาล้างจานนะครับแทนสารจับใบในการใช้กับต้นพืชไม่ว่าเราจะใช้วิธีการบำรุงต้นพืชและไล่มดแมลงศัตรูพืชจากสารจับใบนะครับสารจับใบมีหลายอย่างและหลายราคาอย่างนี้นะครับราคาขวดใหญ่ๆแบบนี้ราคาไม่ถึงร้อยแต่สำหรับขวดเล็กๆแบบนี้นะครับราคาหลายร้อยบาทเลยครับในการซื้อสารจับใบมาใช้กับต้นพืชนะครับแต่เราไม่ต้องซื้อหานะครับในบ้านของเรามีแน่นอนสำหรับสารจับใบคือน้ำยาล้างจานนั่นเองครับสารจับใบใช้อย่างไรกับต้นพืชและสารจับใบมีประโยชน์กับต้นพืชอย่างไรสารจับใบเราใช้น้ำยาล้างจานแทนสารจับใบได้หรือเปล่าเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ ใบของพืชทุกชนิดจะมีความมันที่ผิวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราฉีดพ่นน้ำไปที่ใบพืชแล้วน้ำมันที่อยู่ตามใบพืชนะครับจะช่วยรักษาใบพืชไว้ได้ดี ยาฆ่าแมลงต่างๆจึงไม่มีผลเกาะไปที่ใบพืชเลยครับ ในการใช้สารจับใบจึงจำเป็นสำหรับต้นพืชนะครับ เพราะว่าเวลาเราฉีดน้ำหรือว่าน้ำยาไปที่ใบพืชแล้ว น้ำยาจะไม่กระจายไปสู่ทั่วใบพืชและส่วนมากจะเกาะเป็นเม็ดแบบนี้เห็นไหมครับ จะไม่ทำให้มดแมลงหนีได้นะครับและในการบำรุงต้นพืชก็เหมือนกันครับในการทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชทางใบเมื่อน้ำยาหรือปุ๋ยนะครับเกาะไปที่ใบพืชจะไม่กระจายตัวเห็นไหมครับจะเกาะเป็นเม็ดแบบนี้นะครับแต่เมื่อเราใช้สารจับใบควบคู่กับน้ำยาในการไล่แมลงและปุ๋ยบำรุงต้นพืชทางใบนะครับจะเป็นผลดีกับต้นพืชมากการลดการตึงผิวด้วยสารจับใบอย่างน้ำยาล้างจานนะครับจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำยาในการกำจัดและไล่แมลงศัตรูพืชรวมทั้งการบำรุงต้นพืชทางใบโดยการใช้สารจับใบอย่างน้ำยาล้างจานได้ผลดีเลยครับถ้าเราไม่ได้ซื้อหาสารจับใบมาใช้นะครับเราใช้เพียงน้ำยาล้างจานทำแบบนี้ก็ได้ครับในการบำรุงต้นพืชและไล่มดแมลงศัตรูพืชนะครับ มี เอฟ ซี หลายท่านถามกันมานะครับว่าถ้าเราไม่มีสารจับใบแบบนี้นะครับเราใช้น้ำยาล้างจานอย่างเดียวแทนได้ไหมแทนได้แน่นอนครับเพราะว่าน้ำยาล้างจานนอกจากจะมีความเหนียวแล้วยังไล่มดแมลงได้ดีด้วยครับ น้ำยาล้างจานจะช่วยลดการตึงผิวของใบพืชนะครับและน้ำยาล้างจานจะไปเคลือบใบพืชได้ดีมากและส่วนผสมในการใช้ถ้าเกิดว่าเราใช้ถังฉีดพ่นและเราใช้น้ำเปล่านะครับประมาณหนึ่งลิตรเราก็ใช้น้ำยาล้างจานนะครับประมาณแค่หนึ่งช้อนชาเท่านั้นครับ ใส่ลงไปรวมกันเลยครับ และก่อนที่เราจะนำไปใช้ฉีดพ่นที่ต้นพืชเราจะต้องเขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีเพราะว่าน้ำยาล้างจานจะได้แตกตัวนั่นเองครับ สำหรับการลดลาดนะครับถ้าเราใช้จำนวนมากเราก็ใช้สารจับใบอย่างน้ำยาล้างจานนะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำห้าลิตรเลยครับ ใส่ลงไปรวมแบบนี้เลยครับ แล้วเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้น้ำยาล้างจานแตกตัวเพื่อไปจับใบพืชได้ดีขึ้นนั่นเองครับ การลดการตึงผิวด้วยน้ำยาล้างจานแทนสารจับใบใช้ได้ดีแน่นอนเลยครับ เอฟ ซี ถามมาผมก็ตอบไปแล้วครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับมาดูกันเลยครับ น้ำยาล้างจานจะช่วยให้น้ำไม่เป็นเม็ดเห็นไหมครับ และเคลือบใบพืชได้ดีมาก และคลิปนี้นะครับผมว่าท่านจะได้รับประโยชน์จากการใช้น้ำยาล้างจานแทนสารจับใบกันนะครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมสารจับใบอย่างน้ำยาล้างจานนะครับใช้แทนสารจับใบอย่างอื่นได้ดีมากเลยครับลดการตึงผิวของใบพืชได้ดีมากด้วยครับ